แม่น้ำหนึ่งเลิกสามีปิดฉากรักสี่ปี คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก่อนหน้านี้เธอโพสต์อะไรแปลกๆ เช่น โพสต์ภาพลูกกับตัวเธอลูกสามคนกับตัวเธอสามีไม่มี
ห้า เอา
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นลักษณะว่าเออแม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด แล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
เหรอเอาก่อนหน้านั้นแล้วเหรอฮะ
ใช่แฟนคลับเขาก็เลยเออแปลกนะ มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พันกว่าคอมเมนต์ค่ะ เข้าไปถามแม่น้ำหนึ่งในแอปพลิเคชัน TikTok ของเธอ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันแปลกนะ แม่น้ำหนึ่งตอบนะคะตอบในคอมเมนต์ก่อน บอกว่าหนึ่งเลิกกับรุ่งแล้ว แต่เราจบกันด้วยดี และเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก นี่ค่ะ นี่คืองานแต่งของเธอ
ตอนแต่งงาน
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะทีนี้พอไปตอบในคอมเมนต์แล้วเนี่ยก็ยังมีคำถามต่อ ชาวเน็ตเขาขี้สงสัย ก็ถามต่อเธอก็ต้องอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
ครับ
Facebook Live เลยละกัน
อืม
สุดท้ายแล้วเธอ Facebook Live นะคะ เธอบอกว่ารุ่งเนี่ยก็คือสามีหนึ่งเนี่ยอยู่กินกันมาสี่ปี แยกทางกันจบกันได้ด้วยดี แต่ยังมีความรักต่อกันนี่ ตอนที่เธอมีการไลฟ์สดนะ เธอบอกว่า คือเรายังมีความรักต่อกันหนึ่งก็รักรุ่งมาก รุ่งเองก็รักหนึ่งมาก แต่ชาวเน็ตก็ถามว่าเอาต่างคนต่างรักกันแล้วทำไมถึงเลิกกันอ่ะ
อืม
เออคุณหนึ่งตอบหรือเปล่า คุณผู้ชมอยากให้ไปไปดูตอนเธอไลฟ์สดกันหน่อยนะคะ
เรื่องจริงนะคะที่หนึ่งกับเขาจบความสัมพันธ์กันแล้วนะ แล้วก็จะไปหย่ากันในอาทิตย์หน้าก็คือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสามคนนะคะ เป็นคุณคุณแม่ลูกสามนะคะที่ <laughs> เป็นคุณแม่ลูกสาม ไหวอยู่เด้อ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้คำว่าเขาเป็นพ่อที่ดีของลูก เขาเป็นสามีที่ดีของหนึ่ง อาจจะมีเรื่องที่มันทำให้หนึ่งจะต้องน้อยใจเสียใจในตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา แต่ หนึ่งก็รักเขามาก และเขาก็รักหนึ่งมากเช่นเดียวกัน เราต่างคนเราเลิกกันด้วยความรักนะคะ เราไม่ได้เลิกกันด้วยความเกลียดชัง
งงไหมเลิกกันด้วยความรัก
อืม
เออแต่บางคู่ก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะมันอยู่กันไม่ได้อ่ะ
แล้วคะ อ๋อ
อืม
เออ
อ๋ออ๋อ
แต่ไม่ได้เกลียดกัน
แต่ไม่ได้เกลียดกัน
อา
อ๋อ
เธอบอกว่าฮะ
เอ๊ะ เรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้แม่ แม่น้ำหนึ่งอาจจะไม่มีสมาธิ แล้วก็ทำให้แบบหลุด เลขหลุดมาหลายงวด
สี่งวดเอ้ยไปไม่ได้นะคุณ
เป็นไปได้ไหม?
พี่วิเคราะห์ล้ำล้ำลึกมาก
เออเออเออ
เออ